สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ครับมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมก็ในสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นการสรุปตัวงานนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นโมเดลนะฮะ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับผม Macbook Pro นะครับแล้วก็ลูกค้ามาในการที่ จอเสียนะครับผมตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนจอในให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ดูจากนี่ครับผมในการเปลี่ยน นี้ก็เป็นการเปลี่ยนจอในนะผม ก็อาการที่ลูกค้ามาก็คือจะมีเส้นนะครับผมตรงนี้นะครับ ที่เสียนะครับก่อนนี้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่อ่าเจออาการแบบนี้นะผมทำตกมาแล้วแล้วจอ มีเส้นหรือว่าอะไรพวกนี้ก็สามารถมาให้กับทางเราแก้ได้นะผมก็สามารถ อ่าเข้ามาใช้บริการได้นะทางเรามีอยู่ สี่ สาขาด้วยกันนะผมก็จะมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall แล้วก็อีกที่หนึ่งนะผมเป็นสำนักงานใหญ่นะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ก็สำหรับวันนี้ช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ